สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับสไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญหลวงพ่อทองครับวัดอวเคดอำเภอระโนดจังหวัดสงขาครับบรรยายด้วยภาพคับหายากครับ หนึ่งของท่านแท้พระท่านก็ต้องแท้ครับราคา500บาทครับถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม ep ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ .com มเบอโทร9 9 9 8 8 4 8 7 8 7 0 9 9 4848 7 8 7ครับกดติดตาม YouTube ร้านพระคอมเพจร้านพระคอม c e e o o o ร้านพระคอมกดซับตะไครกดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลน,นิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบกวนลูกค้า เร่งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียนหลวงพ่อทองครับวัดอวิดอําเภอละโนดจังหวัดสุขคาครับบรรยายด้วยภาพครับหายากครับเหิึ่งของท่านแท้พระท่านก็ต้องแท้ครับราคา500บาทครับถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร099 484 8 7 8 7ครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ